วันนี้ก็มาสวัสดีกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ทางแบรนด์ ทีเคเอส จะมารีวิว คีออสนะครับ คีออสผนังกันความร้อนนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูวัสดุกันนะครับ ว่ามันประกอบด้วยอะไรมั่ง นี่ครับแบรนด์ ทีเคเอส นะครับ หนึ่งเลยครับผนังตู้เราทำจากผนังกันความร้อนนะครับ คุณสมบัติคือกันความร้อนเก็บความเย็นป้องกันสนิมนะครับ น้ำหนักเบา สองก็คือมาดูเสาครับ เสาของเราเป็นอลูมิเนียมนะครับ รีดเหลี่ยมมาครับ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมหนาประมาณ3มิลนะครับ แล้วก็มาดูต่อไปก็คือกรอบเฟรมต่างๆเราจะเป็นสแตนเลสนะครับ304ทั้งหมด เป็นงานเลสแท้ทั้งหมดนะครับ เลสกระทั่งบูชนะครับ บูชประตูเราก็เป็นงานเลสครับกรสแตนเลส ตัวนี้จะมีล้อนะครับ4มุมไว้ลากได้นะครับ มีบาร์เสริมให้ครับ พับได้ก็กรอบจะเป็นเลสหมดนะครับ นะครับ จะเป็นงานเลสทั้งหมด บาร์ให้3ด้านนะครับ นี่ด้านหน้าร้านนะครับ ครับใส่โช้คมีเบรกเกอร์กันดูดกันช็อตนะครับ ระบบไฟ LED นะครับ นี่ยังไม่ได้ล้างนะครับ เพิ่งจะเสร็จ มีระบบซิงค์น้ำให้นะครับ นะครับ เป็นงานเลสทั้งหมด ด้านในก็จะมีฉากอลูมิเนียมประกบให้อีกนะครับ ตัวพื้นจะเป็น กระเบื้องยางครับ ของเราจะมีหลายแบบกระเบื้องยางพื้นลายแล้วแต่นะครับ นะครับ ครับเป็นงานเลสทั้งเฟรมนอกเฟรมในนะครับ หลังคา ก็ใส่เฟรมเลสเหมือนกันนะครับ นี่ครับ สนใจติดต่อ ทีเคเอส มาได้นะครับ รับผลิตรถดัดแปลง รถคีออส รถฟู้ดทรัค รถห้องเย็น รถตู้แห้งครับ และก็งานซ่อมครบวงจรนะครับ นี่ครับ TS Service Garage ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีนะครับ โอเคครับ